สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจูจี้จะพามาดูวิธีการแต่งตัวให้รอดโจรนะคะ ในยุโรปนะว่าเราจะแต่งตัวกันยังไง อันนี้ช่วงที่จูจี้มาตอนนี้ก็คือเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูอย่างแรกเลยก็คือเจ้ากระเป๋ากระเป๋าอันนี้จูจี้ใช้เป็นกระเป๋ากันขโมยนะคะ ก็จะมีตัวล็อกแบบนี้ นี่ แล้วก็เวลาจะเปิดก็นี่ เราก็จะใส่ของได้นะคะ ข้างในก็จะเป็นกันกรีดเนาะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ นอกจากกระเป๋ากันขโมยแล้วด้วยความที่มันใช้เวลาเปิดค่อนข้างเยอะใช่ไหมจูจี้ก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่เราพกบ่อยๆ หยิบง่าย ๆ ก็จะมีนี่ เจ้าตัวกิ๊บหนีบผมนะคะ หนีบไว้ตรงนี้เลย นอกจากนี้นะตัวกระเป๋ากันขโมยด้วยความที่ตรงเนี้ยมันจะเป็น สามารถแบบปลดล็อกนะคะ แล้วก็ดึงสายออกได้จูจี้ก็เลยจะใส่พวกนี่พวงกุญแจอันนี้กันไว้อีกชั้นหนึ่งแล้วก็รวมถึงอันนี้นะคะ เป็นสายคล้องมือถือ เอาไว้แบบสลับกับสายคล้องคอนะจากนี้นะคะ ยังมีเจ้าตัว ปอกยาดม ใครที่ติดยาดมเหมือนจูจี้นะก็คือนี่ทำอย่างนี้นะคะ ใส่ไปเลย เราก็จะได้ไม่ต้องพกบ่อย รวมทั้งอะไรที่พกง่ายๆอีกก็อย่างเช่นนี่เสื้อผ้านะคะ ก็จะเอาเป็นแบบที่มันมีกระเป๋าข้างนอกนะ แล้วก็จะมีลิปสติกนะคะ เวลาใส่ไว้รวมถึงพวกตั๋วอะไรเล็กๆ อย่างนี้ได้ด้วยนะ ถ้าสมมุติว่าเราเอาพาสปอร์ตมาใช่ไหม แล้วก็แบบพวกบัตรเครดิต หรือว่าบัตร เอ ที เอ็ม หรือว่าบัตร travel card อะไรเงี้ยจูจี้จะใส่ไว้เป็นเจ้าตัวกระเป๋าอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ซื้อมาไม่แพงนะ ส่วนอะไรที่มันเป็นเงินสดเยอะๆที่เราแลกมา หรือว่าจะเป็นบัตรอีกใบหนึ่งที่เราอยากแบบเก็บไว้สำรองอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะมีกางเกงขาสั้นข้างในนะคะ ซึ่งมันจะแนบเนื้อเลย แล้วมันก็จะมีกระเป๋าสองข้าง แยกเก็บเงินไว้หลาย ๆ ที่มันก็จะปลอดภัยกว่า ส่วนเจ้าตัวบัตรนี้ที่จูจี้บอกเนี่ย อันเนี้ยก็คือเราก็แยกใช้ไว้แบบสำหรับประจำวัน แล้วก็แบ่งตังค์สักนิดหน่อยใส่ไว้ในกระเป๋าใบนี้ ถ้าสมมุติว่าใครไปยุโรปนะคะ ก็ฝากไว้เป็นไอเดียในการแต่งตัวนะคะ ขอบคุณค่ะ